ของเอสีเขียวของไอไอของไอนี่สีแดง <laughs> ต้องมาจอดรวมกันสีเดียวกันนี่มึงหลงกัน เออของเอสีน้ำเงิน
แม่ก็ขาบดี ปวดขา เข้าบ้านให้แม่เด้อ
รูปนะคะ หนึ่งสองสาม สวยงาม ช่วยกันทำมาหากินต่อไปนี้จะได้เป็นเศรษฐีอย่างเขาบอกไว้ลูกเอ้ย เข้าบ้านไม่ยนางมาค้ำมาคูณแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาส่งรถหกล้อนะครับ
ครับ
น้องบิ๊กนะครับที่อำเภอคลองลาน
ครับ
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ได้ไว้วางใจนะครับ
ครับ ครับ
ให้พี่นัทได้บริการนะครับ
ใช่ครับ
ดูแลรถใหม่นะครับ เป็นรถบรรทุกป้ายแดงเลยนะครับ ISUZU นะครับคันนี้ก็เป็นรุ่น FRR สองร้อยสิบ แรงม้า ตัวกระบะยาว หก เมตรครึ่ง
ครับ
น้องบิ๊กไปวิ่งอะไรครับ
ไปวิ่งสุขภัณฑ์ครับ วิ่งกระเบื้อง
ครับ อ๋อสุขภัณฑ์โถส้วมอ่างล้างหน้ากระเบื้องสำหรับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ในโครงการบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ครับส่งไปทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมสอบถามหน่อยเจอพี่นัทได้ทางไหน
ก็คือผมเจอในเพจครับ เจอในเพจ
อ๋อเพจเฟซบุ๊กเหรอฮะ
พี่ชายผมเจอ ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับมาถึงนี่เลยเนาะมาถึงกำแพงเพชรเลยเนาะเพจเราโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยินดีครับแล้วไงต่อครับ
โหพี่แกดันทุกเคสครับ ดันทุกเคส
อ๋อครับ
ไม่ว่ามี statement ดีหรือไม่ดีพี่แกสามารถดันให้ได้หมดครับ ครับ
อ๋อครับก็
แกจัดการขายได้สุดยอด
ครับผมก็ปรึกษากันก่อนเนาะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับดูดูในเพจแล้วก็โทรมาปรึกษากัน
ใช่
แล้วเห็นว่าน่าจะปรึกษาหลายๆที่อยู่แล้วมา
ใช่
มามาตกลงปรงใจที่นี่ได้ยังไงฮะ
คือ แกบริการบริการดีครับ
<laughs> ครับ
ให้คำแนะนำดี
อ๋อ
ครับ
ครับ
ประทับใจครับ ชอบ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็
ครับ
อนาคตหวังว่านะครับถ้าเกิดว่าพรรคพวกเนาะที่วิ่งงานอยู่อะไรเงี้ยถ้าสนใจรถใหม่ก็
ครับ ครับ
ช่วยแนะนำพี่นัทด้วยนะครับ
ครับแนะนำแน่นอนครับ
ครับด้วยความยินดีวันนี้ก็จากโคราชเราก็ดูแลเรื่องรถเสร็จเราก็ขับมาส่งถึงที่บ้านเลยนะครับ
ครับ ครับ ที่บ้านเลยครับ
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรมาจากโคราช
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ กิโลดูเลขไมล์มานะครับจะไกลกว่านี้ก็ไปหมดนะครับยินดีบริการด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอให้ งานของน้องบิ๊กเนี่ย เป็นไปด้วยความราบรื่นเนาะ
ครับ
แล้วก็มีงานเยอะๆเนาะ
ครับ
เออได้วิ่งแบบ เที่ยวเยอะๆเนาะจะได้แบบว่าขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนรักษาสุขภาพด้วย
ครับ ครับผม ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับพี่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดยอด
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ มากี่ท่านครับ
สามค่ะ
ครับ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
สัตว์เลี้ยงไม่มีมานะครับ
ไม่มีค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ ไป
หลังจากที่เราได้ส่งมอบรถให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็บ้านลูกค้าก็อยู่ใกล้ๆกับ น้ำตกคลองลานนะครับ ที่ตัว อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็แวะมาเที่ยวนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ เสียค่าเข้าชมผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ บาทนะครับ ก็ มาสัมผัสกับบรรยากาศน้ำตกใหญ่โตอลังการด้านหลังผมเนี่ย โอ้โหไหลมาจากหน้าผาด้านบนนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็น้ำเนี่ยเย็นมากเลยมีปลาว่ายอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ เหมือนเหมือนน้ำแช่น้ำแข็งเลยนะเย็นสุดๆ สบายใจนะครับสดชื่นมากๆ ชาร์จแบตครับ เดี๋ยวกลับไปลุยงานต่อ สุดยอดครับยอดเยี่ยมบรรยากาศ ดีจริงๆเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ท้ายน้ำตกนะคะ ข้างบนนี้คือแบบสูงมาก สูงและสวยมาก เดี๋ยวขอเก็บภาพถ่ายรูป